สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้เรามาทำใบงานที่สี่กัน ข้อหนึ่งข้อใดคือหลักการร้องเพลงไทยที่ถูกต้องกอไก่อ่านเนื้อครั้งเดียวแล้วร้องเลยข้อขอไข่ทำความเข้าใจกับเนื้อ เนื้อร้องเพลงก่อนนะครับข้อคอควายร้องในทำนองและจังหวะของตนเอง ข้ององูร้องเพลงให้มีน้ำเสียงที่แปลกใหม่นะครับข้อนี้เฉลยข้อขอไข่ นะครับ ต่อไปข้อสอง ลักษณะเด่นของเพลงไทยคือข้อใด กอไก่ผู้ขับร้องจะยืนร้องด้วยความมั่นใจข้อขอไข่มีการเอื้อนเสียงโดยให้สอดคล้องกับจังหวะข้อคอควายมีการแต่งกายให้ทันสมัยสวยงามข้ององูมีการตะโกนเสียงดังให้ผู้ฟังได้ยินข้อที่สองตอบข้อขอไข่ข้อขอไข่นะครับมีการเอื้อนให้ตรงจังหวะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อใดคือมารยาทในการร้องเพลงไทยสากลข้อกอไก่มีหน้าตาเคร่งขรึมไม่สบตาผู้ฟัง ข้อขอไข่พูดจาตามสบายโดยไม่ต้องสนใจผู้ฟังข้อคอควายแต่ง กายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับโอกาสข้ององูนั่งพับเพียบร้องเพื่อให้ผู้ฟังประทับใจข้อที่สามตอบข้อ คอควายแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ต่อไปข้อที่สี่เพลงไทยสากลเพลงใดนักเรียนต้องฝึกร้องเพลงใกล้รุ่งเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเขมรไซโยกเพลงลาวดวงเดือนเพลงไทยสากลที่สมควรขับร้องก็คือ ข้อเพลงใกล้รุ่งนะครับเพลงใกล้รุ่ง ข้อห้าบทเพลงประกอบใดนิยมนำมาด้นสดด้นสดก็คือร้องกันโดยที่ไม่ต้องมีเนื้อร้องเลยนะครับ เพลงไทยเพลงไทยเดิมเพลงไทยสากลเพลงพื้นบ้านข้อห้าตอบเพลงเพลงพื้นบ้าน ต่อไปข้อที่หก เพลงในข้อใดเป็นเพลงพื้นบ้านเพลงใกล้รุ่งเพลงพรปีใหม่เพลงเกี่ยวข้าวเพลงสามัคคีชุมนุมเพลงเกี่ยวข้าวนะครับเฉลยข้อที่หก เพลงเกี่ยวข้าวข้อที่เจ็ดลักษณะเด่นของการร้องเพลงด้นสดคือข้อใดมีการเอื้อนทำให้ไพเราะนุ่มนวลมีทำนองและจังหวะที่แปลกใหม่ข้อคอควายผู้ขับร้องต้องมีการศึกษาสูงข้ององูผู้ขับร้องต้องคิดเนื้อเพลงให้คิดเพลงขึ้นเองในเวลานั้นด้นสดก็คือข้ององูนะครับคิดร้องเองด้นสดเอง ต่อไปข้อที่แปดเราสามารถสร้างสรรค์ ทางดนตรีด้วยวิธีใด ใช้เครื่องดนตรีทำจังหวะและทำนองใหม่ ข้อขอไข่ ร้องเพลงให้มีลักษณะคล้ายกับเพลงของผู้อื่นข้อคอควาย เปลี่ยนเนื้อเพลงใหม่ให้แปลกกว่าเพลงเดิมข้อขอไข่ไอ้ข้ององูบรรเลงดนตรีด้วยเครื่องดนตรีที่มีราคาแพงข้อแปดตอบข้อกอไก่ ใช้เครื่องดนตรีคิดทำนองใหม่นะครับเรียกว่าการคิดขึ้นมาใหม่ ตอบเข้าไปข้อที่เก้า วิธีการฝึกตีฉิ่งเพื่อสร้างสรรค์ทางดนตรีขั้นตอนแรกคือข้อใดข้อไก่ปรบมือตามจังหวะเพลงข้อขอไข่ใช้มือตีโต๊ะตามจังหวะเพลงข้อคอควาย ดีดนิ้วตามจังหวะเพลงข้ององูตีกลองช่วยตามจังหวะเพลงข้อที่เก้าตอบข้อกอไก่ ข้อที่สิบ ข้อใดคือประโยชน์ของการสร้างสรรค์ดนตรีกอไก่ทำให้เกิดความแปลกใหม่ข้อขอไข่ทำให้เกิดความสนุกสนานข้อคอควายบทเพลงมีความไพเราะมากขึ้นข้ององูถูกทุกข้อ นะครับถ้าจะสร้างสรรค์ก็ทุกอย่างเลยนะครับ เอาละครับบ๊ายบาย